สวัสดีทุกคนครับณวันนี้ก็นะครับผมก็ได้มาเดินเนาะ เดินเล่นเดินดูนะครับบ่อปลาเนาะ นี่ครับก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็พาย่ามาผมก็ได้มาเดินดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ฤดูร้อนเนาะมันก็ร้อนมากเลยแหละ ร้อนเดือนมีนาเมษานี่มันเริ่มร้อนแล้วครับก็ได้ มาเดินชมเนาะแต่ว่าในฤดูร้อนนี่มันเป็นฤดูแห่งความอุดมสมบูรณ์เพราะมันเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะครับและปีนี้มันดีแถวบ้านผมเขามี น้ำเยอะ มีน้ำเยอะแถวตำบลผมมันน้ำเยอะเนาะแต่ว่าบางที่น้ำก็ไปไม่ถึงแต่ว่าที่ตรงนี้น้ำมันมาถึงนะครับเพราะว่ามันมีคลองชลประทานก็คนที่มีนาอยู่แถวนี้ก็ถือว่า นะครับโชคดีไปมีการ ทำนาปรังนะครับ ปีนี้เป็นผมเพิ่งเห็นเหมือนกันการทำนาปรัง นะเพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะอันนี้ก็นี่ครับบ่อปลา โอ้โหปลาก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็น ที่ของย่าผมแหละแต่ว่าให้คนอื่นเขาเช่าเนาะเขาเช่า เลี้ยงปลาเพราะว่าเราก็เลี้ยงเองไม่ได้เนาะเพราะว่า อะไรหลายๆอย่างก็ไม่เป็นไรเนาะคนอื่นเขาก็มาเช่าเขาขอเช่าเลี้ยงปลาก็นี่ครับ ก็ได้มาเดินดูเนาะ นี่มันเป็น ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะ มันเป็นบรรยากาศที่ ดูไปสงบเนาะ แบบใจเราแบบมันสงบเนาะมันมีความสุขมันเป็นภาพแห่งความสุขคนในเมืองหรือว่าคนในเมืองกรุงอาจจะ ใฝ่ฝันหาภาพแบบนี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสว่าที่จะ ได้เห็นภาพแบบนี้อยู่ในเมืองกรุงมองไปก็เห็นแต่ตึกเห็นแต่อะไรแต่ดูครับอยู่บ้านนอกเห็นไหมครับมองไปเห็นนาเห็นต้นไม้เห็นใบหญ้าเห็นอะไรมัน เป็นภาพที่มีความสุขเนาะผมก็คิดว่า อยู่อย่างเงี้ยมันมีความสุขกว่าแต่ว่าความสุขของแต่ละบุคคลก็ ไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ว่าเราก็ไปด่าเขาไม่ได้ว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ ไม่ได้เนาะเพราะว่าความสุขของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันนะครับนี่ นี่ก็เป็นความสุขของผมผมเดินไปก็เห็นไหมครับได้เห็นภาพ เห็นภาพนั้นภาพนี้มันก็ ดูไปก็มีความสุขอะนะครับดูไปมันมีความสุข อันนี้ก็ เป็นสระ เลี้ยงปลานิลเนาะได้พากันมา ชมนะครับให้เห็นภาพ นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับนี่ เป็นบ่อปลาเนาะครับ ปลาก็เยอะอยู่นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มมาแล้วครับ ถ้าเขาได้ยินเสียง นะถ้าปลาเขาได้ยินเสียงคนเดินหรือว่าอะไรเงี้ยเขาคิดว่าจะมาให้อาหารเขานะ นะครับเห็นไหมครับเริ่มมาเดี๋ยวผมจะลองตบ เห็นไหมผมตบครับผมตบ เห็นไหมครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เห็นไหมครับรอยกระเพื่อม รอยกระเพื่อมของน้ำนี่แหละเนาะ นะครับผมชอบเนาะบรรยากาศอย่างเงี้ย มันดีนะครับมัน มันมีความสุขอ่ะ ผมพูดไม่ถูกมันเป็นความสุขที่ บรรยายยากนะ แต่เห็นไปมันก็ สุขใจนะครับนั่นก็กระท่อมนี่ครับผม มีความสุขมากครับ วันนี้ก็ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ